สวัสดีค่ะ บุ๋ม เยาวดีตานุ นักสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บ และต้องใช้เวลาในการรักษาตัวเป็นเวลานาน อาจมีความกังวลด้านค่าใช้จ่าย เนื่องจากต้องใช้เวลาในการรักษาตัวนาน อาจมีความรู้สึกท้อแท้ รู้สึกหมดหวัง อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ ในกระบวนการรักษานอกจากทีมแพทย์และพยาบาล ยังมีหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ในการดูแลสิทธิและสวัสดิการของผู้ป่วยค่ะในการทำงานของนักสังคมสงเคราะห์ เราจะประเมินผู้ป่วยค่ะ ว่ามีแนวโน้มความพิการไหม หากประเมินแล้วว่ามีแนวโน้มความพิการ เราก็จะไปพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติและผู้ป่วย และปรึกษากับทางแพทย์เพื่อออกหนังสือรับรองความพิการ หากได้ใบรับรองความพิการแล้ว ญาติสามารถนำหนังสือรับรองความพิการนี้แหละค่ะ ไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือหากไม่สะดวกสามารถติดต่อนักสังคมสงเคราะห์ในการดำเนินการให้ได้ค่ะการมีบัตรผู้พิการนะคะ ญาติและผู้ป่วยสามารถเข้ารับบริการทางด้านสังคมอื่นๆค่ะ เช่น กองทุนผู้พิการ เงินอุดหนุนสงเคราะห์ ฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับผู้พิการ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในการอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยค่ะ เมื่อยื่นเรื่องและได้รับบัตรผู้พิการแล้ว ผู้พิการจะได้รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทค่ะ รวมทั้งยังสามารถรับสวัสดิการต่างๆได้ หนึ่ง กองทุนสำหรับกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ สอง เงินอุดหนุนสงเคราะห์ สาม ไม้เท้า รถเข็น หรืออุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆค่ะ กองทุนสำหรับส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คือทุนสำหรับการใช้จ่ายในการดูแลผู้พิการค่ะ เช่น การศึกษา การประกอบอาชีพ รวมถึงการสนับสนุนหน่วยงานหรือองค์กรที่ให้การดูแลผู้พิการค่ะ สวัสดิการที่หนึ่งค่ะ ผู้พิการสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนได้ โดยรายบุคคลสามารถกู้ยืมได้รายละไม่เกิน หกหมื่น บาท รายกลุ่มสามารถกู้ยืมได้ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ทั้งนี้เราสามารถผ่อนชำระได้ภายในระยะเวลา ห้า ปี โดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะกองทุนนี้นะคะ เราจัดตั้งเพื่อส่งเสริมให้มีการจ้างงาน ให้ผู้พิการมีงานทำ มีรายได้ในการดูแลตัวเอง รวมถึงจุนเจือคนในครอบครัวค่ะ อีกทั้งช่วยให้ผู้พิการนะคะ สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมได้โดยไม่รู้สึกแปลกแยกค่ะ สวัสดิการที่สองนะคะ เงินอุดหนุนสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการค่ะ เงินส่วนนี้นะคะ เราจะใช้ช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่มีผู้ดูแลรวมถึงไม่มีรายได้ค่ะนอกจากนี้เรายังช่วยเหลือครอบครัวของผู้พิการที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ขาดแคลน ขาดสนในการดูแลผู้พิการค่ะ โดยเราจะสนับสนุนของกินของใช้ กรณีที่ขาดแคลนด้านรายได้ เรายังมีเงินสนับสนุนค่ะ ปีละ สาม ครั้ง ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาทค่ะ สวัสดิการที่สามนะคะ ผู้พิการสามารถขอรับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันได้ เช่น รถเข็นสำหรับผู้พิการ รถสามล้อโยก อุปกรณ์ในการช่วยเดิน หรืออุปกรณ์สำหรับนั่งในการขับถ่ายค่ะ โดยการเข้าถึงกองทุนฟื้นฟูผู้พิการนะคะ ผู้พิการหรือผู้ดูแลสามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์บริการผู้พิการจังหวัดค่ะ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราสามารถไปติดต่อที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ หรือเรียกว่าศาลากลางค่ะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ โดยรถเข็นและอุปกรณ์ช่วยเหลือ เราสามารถเข้าไปติดต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อขอรับบริการได้เลยค่ะ แต่ในส่วนของเงินสงเคราะห์หรือว่าเงินอุดหนุนเพื่อประกอบอาชีพ เราอาจจะต้องยื่นเรื่องผ่านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมจ.ในการพิจารณานะคะ หากผู้พิการหรือผู้ดูแลไม่สะดวกที่จะไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เราสามารถยื่นประสานผ่านนักสังคมสงเคราะห์ อาจจะผ่านทางเทศบาลหรืออบต.ก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของสวัสดิการผู้พิการค่ะ ที่จะช่วยเหลือทั้งผู้พิการและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ค่ะ